อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่เราทุกคนได้พร้อมใจกัน ที่จะเข้ามานั่งสงบจิตสงบใจ ที่จะฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเรา ในวันต่อวันในเวลาเช้า ของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะสงบจิตสงบใจและคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดต่อพระองค์และผู้อื่น พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 14 พฤศจิกายน พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยจงให้ใจของเจ้าชื่นบานเถิด เพราะเราเข้าใจเจ้าเป็นอย่างดี และเรารักเจ้าอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆ จงกล้าที่จะมองตัวเองอย่างที่เรามองเจ้า นั่นคือผู้ที่ได้รับการชำระโดยพระโลหิตของเราแล้ว และเปี่ยมด้วยความชอบธรรมของเรา เราเห็นเจ้าอย่างที่เราได้สร้างให้เจ้าเป็น ซึ่งก็คือสภาวะที่แท้จริงของเจ้า ยามที่สวรรค์ ได้กลายเป็นบ้านของเจ้า เราเองที่อยู่ในเจ้า คือผู้ที่เปลี่ยนแปลงเจ้าให้เป็นเหมือนเราโดยมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไป ลูกที่รักของเราจงยินดีในความอัศจรรย์อันล้ำลึกนี้เถิด จงขอบคุณเราอยู่เสมอสำหรับพระวิญญาณของเราในเจ้าซึ่งเป็นของขวัญอันยิ่งใหญ่ ไม่ว่าเจ้าจะทำสิ่งใดในวันนี้จงพึ่งพาในการช่วยเหลือของพระวิญญาณและหยุดพักสงบ บ้างเพื่อเข้ามาปรึกษากับองค์ผู้บริสุทธิ์ดำรงอยู่ในเจ้า พระองค์จะไม่บังคับให้เจ้าทำตามคำสั่ง แต่จะนำเจ้าไปในทางข้างหน้าเมื่อเจ้ายอมมอบชีวิตให้แก่พระองค์ ลูกเอ๋ยจงเดินอยู่ในทางอันอัศจรรย์นี้ด้วยกันกับพระวิญญาณของเราเถิด อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ สดุดีบทที่ 34 ข้อ 5 คนทั้งหลายที่เพ่งดูพระองค์จะเบิกบาน เขาจะไม่อดสู 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 21 พระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป เพราะเห็นแก่เราเพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ 2 โครินธ์บทที่ 3 ข้อ 18 แต่เราทุกคนไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้วและมองดูพระรัศมีของพระองค์ ผู้เป็นเจ้าแล้วเราได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระฉายของพระองค์โดยมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไปเหมือนอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเป็นพระวิญญาณ คาลาเตียบทที่ 5 ข้อ 25 ถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณก็จงดำเนินตาม พระวิญญาณด้วยอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยเราไม่ว่า พระองค์จะทรงตรัสว่าไม่ว่าเจ้าจะทำสิ่งใดในวันนี้ก็ให้พึ่งพาในการช่วยเหลือของพระวิญญาณที่สถิตอยู่กับเราและให้หยุดพักบ้างเพื่อจะเข้ามา ปรึกษากับองค์ผู้บริสุทธิ์พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งพระองค์จะอยู่กับเราตลอดเวลาจะเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาของเราตลอดไป พระคุณของพระเจ้านั้นแสนชื่นใจช่วยได้คนช่วยอย่างฉันครั้งนั้น พวกเราหลงพระองค์ทรงตามหาตาบอดทุกคนก็เห็นแล้ว บ่วงมารวางไว้ทุกภัยหลายอย่างตามทาง พวกเราทุกคนพ้นมาแล้วแต่เพราะพระคุณพวกเราจึงคลาดแคล้วพระองค์ทรงนำพวกเรากลับบ้านพระคุณสอนให้พวกเรายำเกรงเร่งให้ความกลัวต้องหนีพระคุณอันเลิศประเสริฐยิ่งใหญ่ไม่มีหมู่มารได้ชัยพระเจ้าประทานแต่สิ่งดีๆพระธรรมให้มีความหวังพระองค์คุ้มครองป้องกันพวกเราทุกที่เมื่อมี สิ่งชั่วมา เมื่อเราได้ไปอยู่เมืองสวรรค์ นับวัน ไม่นาน นับมันหลายร้อยพันปี ยังมีร้องเพลงที่จะสรรเสริญพระเจ้าเท่ากันกับเมื่อเราเริ่มต้น ชีวิตที่เข้ามาอยู่กับพระองค์พระองค์เจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาเลี้ยงดูลูกทุกคนพระวิญญาณของพระองค์สถิตอยู่ในลูกทุกคนที่จะนำพาลูกทุกคนเดินไปในทางที่ถูกที่ควรพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ลูกทุกคนจะเชื่อและเดินตามทางของพระองค์ พี่น้องคะให้เรามาพร้อมใจกันที่จะอธิษฐานทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงเมตตา ต่อพวกเราทุกคนขอให้พระองค์ทรงเมตตาที่จะปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลซึ่งได้รับภัยจาก ศึกสงครามในครั้งนี้ที่จะให้หลุดพ้นไปและขอให้ ภัยพิบัติต่างๆจะไม่เกิดขึ้นขอพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครอง ประเทศอิสราเอลและประชาชนของอิสราเอลด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกก็มีความรักและห่วงใยสงสารขออย่าให้ประเทศเขาได้รับภัยจากสงครามในครั้งนี้เลยพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงทูตสวรรค์ปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลและประชาชนให้พ้นจากภัยสงครามในครั้งนี้ด้วยเถิดขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับประเทศไทยที่พระองค์จะทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศไทยให้หลุดพ้นจากภัยจากธรรมชาติและวิกฤตร้ายต่างๆขอให้อย่าได้มีโรคระบาดเกิดขึ้นและขอพระองค์ทรงนำให้ผู้นำที่จะ ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ที่จะไม่เห็นสิ่งที่ผิดเป็นที่ชอบให้เขารัก ประเทศรักประชาชนคนไทยและอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขพระองค์เจ้าข้าลูกขอฝากประเทศสหรัฐอเมริกาที่ลูกได้มาอาศัยกันอยู่นี้ ที่จะให้ พบแต่สันติสุขที่จะไม่มีปัญหาใดๆขอให้ผู้นำประเทศสหรัฐอเมริกาคนใหม่นี้ได้นำพาประเทศให้ไปสู่ความสันติสุขและพ้นจากภัยพิบัติต่างๆ มารซาตานผีร้ายที่จะมายุแยกให้พวกเราได้แตกกันจงพ่ายแพ้ไปลูกขอฝากทุกประเทศทั่วโลกไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ให้ทุกประเทศทั่วโลกพ้นจาก ภัยจากธรรมชาติและโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่จะไม่เกิดขึ้นพระองค์เจ้าข้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่สามารถช่วย ทุกประเทศทุกคนได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวขอพระองค์ได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาช่วยเหลือลูกทุกคนไม่ว่าลูกทุกคนจะทูลขอสิ่งใดพระองค์ก็ประทานให้พระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลลูกไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาชดใช้พระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบหรือตอบแทนพระคุณของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจ จิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกทุกคนมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์และลูกทุกคนขอถวายชีวิตที่เหลือเป็นผู้รับใช้ที่ดีของพระองค์จนกว่าลูกทุกคนจะจากโลกนี้ไปลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงประทานให้ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ